สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 เวลา 12:30 น.โดยประมาณครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยดีวิถีไทยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเน้นแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซ็นมวยไทยนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามวยดีวิถีไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยดีวิถีไทยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือเก็บตกสทเชษบ้านเข้าส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นหลายแก้วสิทธินายกดำพิกัด101 ปอนด์คู่ที่2รองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือหนองไข่เล็กเมืองศรีมาดร.น็อตมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์หิรัญลูกเมืองเพชรพิกัด128 ปอนด์คู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือบิลาดินสอพูลสวัสดิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจริญยศบุรณามวยไทยพิกัด123 ปอนด์ส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือฟาแลบโตโยต้าระยองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโอลีนสิทธิ์แก้วประพลพิกัด126 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับพักยก24ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย PAK 24ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @PAK 24ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยดีวิถีไทยนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 นะครับเริ่มทำการแข่งขันจริงนะครับเวลา 12 นาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12:30 น.โดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเก็บตกสทเชษบ้านเข้าหรือว่าบิ๊กนายชัยภูมินะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นหลายแก้วสิทธินายกดำพิกัด101 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเก็บตกก็เป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมินะครับอายุ 22 ปีเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีและฟอร์มสดเลยนะครับ ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ครูชาติที่จังหวัดชัยภูมินะครับมีคุณสุรเชษฐ์แว่นทิพย์นะครับให้การสนับสนุน 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนยูโรสปอร์ตมือนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก101 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลที่มวยดีวิถีไทยชก101 ปอนด์นะครับล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะนอกยกที่ 5 ปราบธรณีสิงห์คองสี่ที่มวยดีวิถีไทยชก100 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะรวดทั้ง 3 ไฟเลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นไหลแก้วเป็นนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่อายุ 21 ปีเป็นมวยขวาบู๊เปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกาส่วนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธินายกดำที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีนายกดำนะครับคมเพชรไอตระกูลเป็นผู้จัดการคอยดูแล 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับมีพลิกแพ้น็อกยกที่ 5 เหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลที่มวยดีวิถีไทยชก100 ปอนด์นะครับวันนั้นทำท่าว่าจะชนะไปแบบสบายๆแล้วนะครับแต่ว่ายก 5 ไปโดนเตะก้านคอพลิกแพ้น็อกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับแก้แค้นชนะคะแนนเหล็กขึ้นรูปเกียรติไพศาลนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก100 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนที่มวยดีวิถีไทยชก101 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้ 2 แล้วก็ชนะ 1 ไฟครับเทียบกันที่ 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 162 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 160 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่ชกมาประมาณคนละ 40-50 ไฟก็ใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็เท่ากันด้วยนะครับ48 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่นี้กระดูกมวยนี่ถือว่าไม่ห่างกันมากด้วยนะครับแต่ว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูจะสวยกว่านะครับ3ไฟหลังสุดนี้โชว์ฟอร์มสดเลยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มสดผมดูสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยก็ดูได้เปรียบด้วยทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทมวยบู๊ชวนทะเลาะเปิดเกมนะครับฝีมือมวยหลักเหลี่ยมมวยดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันนี้ก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้านะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านเด่นหลายแก้วสิทธินายกดำไปได้แบบสนุกนะครับคู่ที่ 1 คู่เปิดหัวของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้าครับมาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็เป็นมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงก็คือหนองคายเล็กเมืองศรีมาดร.น็อตมวยไทยนะครับหรือว่าลูกนารายหรือว่าสอสละชีพส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์หิรันลูกเมืองเพชรนะครับหรือว่าช5พยัคฆ์หรือว่าไฟพยัคฆ์ช5พยัคฆ์นะครับพิกัด128 ปอนด์ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับหนองคายเล็กเป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายอายุ 26 ปีนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดตีนหน้าแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรชิงชัยนะครับที่จังหวัดตราดมีเพชรชิงชัยลูกปากแดงนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับ 3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนชัดชัยสอตระกูลสิงห์ที่มวยดีวิถีไทยชก130 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะนอกยกที่ 5 โลตัสพุ่มพันม่วงที่มวยดีวิถีไทยชก128 ปอนด์ล่าสุดนะครับแพ้นอกยกที่ 3 สราวุธสอสุนันท์ที่มวยดีวิถีไทยชก129 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับแพ้ 2 แล้วก็ชนะ 1 ฝ่ายครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์หิรัญเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชอายุ 26 ปีเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แข้งแรงนะครับขวางหน้าฟันศอกแรงเก๋ากระดูกดีแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ที่ปทุมธานีนะครับมีเสียชายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแล3 ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวิปตพงศ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์หลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่2นะครับแสนชัยเกียรติเพชรเดชะที่วิธีราชดำเนินชก128 ปอนด์ล่าสุดก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับแพ้คะแนนก้ารบ PK แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีราชดำเนินชก130 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา 3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้รวดทั้ง 3 ไฟเลยนะครับเทียบกันที่ 3 ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 170 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 168 เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นทั้งคู่นี่ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 62-63 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 63-64 กิโลกรัมนะครับคู่นี้กระดูกมวยก็ถือว่าไม่ห่างไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ว่ากระดูกการผ่านมวยผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบนะครับและมาตรฐานการฟิตซ้อมค่ายมวยคู่ปั้มคู่ซ้อมนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะมีมาตรฐานมากกว่านะครับผมดูว่าซ้อมช.5 พยัคฆ์คู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับมองว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้นะครับวันนี้น่าจะบทเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านหนองคายเล็กเมืองสีมาด็อกเตอร์น็อตมวยไทยไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์หิรัญลูกเมืองเพชรครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตากันด้วยนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับบิลาดินสอภูลสวัสดิ์นะครับหรือว่าแสงมรกตนะครับหรือว่าสิทธิชาตรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจริญยศบุญลานามวยไทยนะครับหรือว่าองซานเพชรยินดีอะคาเดมี่หรือว่าสอจิตพัฒนาพิกัด123 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับบิลาดินเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์อายุ 25 ปีเป็นมวยขวาเปิดเกมเข่าในเหนียวคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้ 1 ครั้งนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีคุณท็อปประกาศสิทธิ์อ่ำอนันต์นะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับ3 ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะนอกยกที่4นะครับเพชรทองเล็กแปะสาย4นะครับที่มวยดีวิถีไทยชก124 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้นอกยกที่3ทหารเอกนายกเอท่าสาราที่ศึกวันลุมพินีชก123 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเจริญยศบุรณามวยไทยที่มวยดีวิถีไทยชก123 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่3 สิงหาคมที่ผ่านมา3 ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ1แล้วก็สรุปแพ้2ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจริญยศเป็นนายชกจากจังหวัดตากอายุ 26 ปีนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับและเคยเบียดชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บุรณามวยไทยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีอาจารย์บุรณามวยไทยนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนศิลปะไทยสากุลรัตนะนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก125 ปอนด์หลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่3พลอยทวีศักดิ์จรละเวนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก122 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนบิลาดินสอพูลสวัสดิ์ที่มวยดีวิถีไทยชก123 ปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ 165 เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ชกมาเป็นร้อยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณ 70-80 ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 59-60 กิโลกรัมส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ 58-59 กิโลกรัมก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้พลิกสถิตินี่เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมาที่เวทีมวย กองทัพอากาศที่ศึกมวยดีวิถีไทยแห่งนี้นะครับชก123 ปอนด์นะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนมาได้ไปปลายนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเวทีเดิมและพิกัดเดิมด้วยนะครับวันนั้นผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับที่แพ้นี่วันนั้นมีตำหนิมีบาดแผลแตกนะครับก็เลยทำให้แพ้ไปนะครับวันนี้มาแก้แค้นกันมาแก้มือกันใหม่นี่ผมมองว่าเข่าในนี่ทางด้านฝ่ายแดงน่าจะทำได้ดีกว่านะครับวงนอกนี่ถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีแต่ถ้าวงในเมื่อใดนะครับผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงบิลาดินน่าจะทำได้ดีกว่าวันนี้น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเจริญยศบุรณามวยไทยไปได้แบบสนุกลุ้นเข่าไปปลายครับคู่ที่3คู่เอกนำรายการของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบิลาดินสอภูลสวัสดิ์ครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือฟาแลบโตโยต้าระยองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรโอลินสิทธิ์แก้วประพลพิกัด126 ปอนด์นะครับคู่นี้ต้องขออภัยกับแฟนมวยด้วยนะครับไม่เคยเห็นฝีมือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรโอลินสิทธิ์แก้วประพลนะครับฉะนั้นขออนุญาตไม่ออกทัศนะในคู่นี้นะครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก็บตกสทเชษบ้านเข้าวนะครับกระดูกมวยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ว่าฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูสดกว่าร่างกายดูดีกว่านะครับและฝีมือมวยก็ดูหลากหลายกว่าอาวุธเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเก็บตกสทเชษบ้านเข้าวครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์หิรัญลูกเมืองเพชรนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าการฟิตซ้อมมาตรฐานค่ายมวยคู่ปั้มผู้ซ้อมผมดูว่ามีเยอะกว่าครับผมดูว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้ครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับพยัคฆ์หิรัญลูกเมืองเพชรครับส่วนคู่ที่3คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบิลลาดินสอภูลสวัสดิ์เคยแพ้มา1ครั้งนะครับแต่วันนี้มาแก้มือกันใหม่ผมดูว่าเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่าเข่าในเหนียวแน่นและทรงแข็งแรงกว่าวันนี้ผมมองว่าน่าจะแก้แค้นได้ครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับบิลลาดินสอภูลสวัสดิ์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ